สิ่งสำคัญที่น่าสนใจในวัดบวรนิเวศวิหารยังมีอีกมาก คือ วิหารพระศาสดา ประดิษฐานพระศาสดา อันเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของไทย ตามตำนานกล่าวว่า หล่อในคราวเดียวกับพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีห์ เดิมประดิษฐานอยู่ณพระวิหารทิศใต้ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงโปรดให้เชิญมาประดิษฐานไว้ณวัดนี้ พระไสยาหรือพระนอน เป็นพระพุทธรูปศิลาสมัยสุโขทัย ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระศาสดาด้านทิศตะวันตก เป็นพระไสยาที่งามยิ่งองค์หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้เชิญมาจากวัดพระพลายหลวง จังหวัดสุโขทัย จิตรกรรมฝาผนังในวิหารพระศาสดา เป็นฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ห้า แสดงเรื่องราวของธุดงควัตรสิบสาม เป็นจิตรกรรมที่สวยงามและหาดูได้ยาก วิหารเก๋ง อยู่ติดกับวิหารพระศาสดา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของผู้ครองวัดบวรนิเวศวิหารสามพระองค์ พระพุทธวชิรญาณ องค์กลาง เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธมนุสนาค องค์ทิศตะวันออก เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระพุทธปัญญาอัคคะ องค์ทิศตะวันตก เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ผนังภายในวิหารเก๋งเป็นจิตรกรรมเรื่องสามก๊ก วิจิตรงดงามมาก มุขตะวันออกด้านนอกของวิหารเก๋ง ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาทีคายุมหามงคล เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ บนลานพระเจดีย์ชั้นสองด้านทิศเหนือ ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาบนพระพุทธรูปแบบศรีวิชัย มีผู้นำมาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงผนวดอยู่ และได้ถวายพระนามว่า พระไพรีพินาศ นับถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง พระพุทธรูปปางลีลาสมัยสุโขทัยสามองค์ ประดิษฐานเข้าชุดกัน คือ องค์กลางใหญ่ สององค์ข้างย่อมลงมา เป็นพระพุทธรูปลีลาที่งดงามมากทั้งสามองค์ ในศาลาด้านทิศตะวันตกของพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธบาทศิลาโบราณ สลักบนศิ